พอดีมาเจอสมุดโน้ตค่ะ ก็เลยเห็นอันนี้ ตอนที่ว่าเริ่มขายแจ่วบองใหม่ๆ คือฉันเป็นแอดมินเองนะคะ และฉันก็บ่รู้วิธีการแบบรับออเดอร์บ่มีระบบหยังทั้งนั้น ฉันก็จดเอาเด้อเธอ อันนี้คือออเดอร์ อันนี้ชำระแล้ว อันนี้คือชื่อวอเดอร์ ป้าสาว แล้วก็มื้อนี้ขายได้เท่าใดสามร้อยสี่สิบหกกระปุกไอ้แดงตำแจว นุชแบบไอบุซาโลคือ อันรับออเดอร์เองมึงได้แบบนี้ แล้วก็แพ็คของเอง แล้วก็เช็คออเดอร์เองตอนนั้นแบบอ่ะเบิ้งนี่สามกระปุกสามกระปุกสองกระปุกว้ายเธอเห็นแล้วยิ้มออกค่ะ คนเราต้องมีจุดเริ่มต้นของจุดจบอ่ะบอแม่น การที่สิเริ่มเฮ็ดหยังไงเนาะทุกคนนี่ล่ะ ก็ดีใจนะ กับการสิเว้าไทยหรือเว้าลาวอย่าด่าฉัน ฉันแบบ ผู้บ่าวฉันเป็นคนคนเว้าไทย ฉันเป็นคนเว้าอีสาน มันก็เลยแบบติดมาเออ อ่ะ ต่อจนเราฮอดใส ก็ดีใจที่ว่าเราได้เริ่มเฮ็ดทุกอย่างนะมามาด้วยตัวเอง เพราะว่าเราจะรู้ว่าลูกค้าแบบ เป็นแบบไหนมาในทำนองใดมักแบบใด อืมเลิศตอนนั้นตอบเองนะคะ แบบ